สวัสดีครับอยู่ภพรัก บ่าวขี้ค้านเช่นเดิมครับ มื้อนี้ก็ทำหน้าที่เกี่ยวเหมือนเดิมครับคูโบต้าน้อยครับ คูโบต้าน้อย 70 มื้อนี้ได้มาเกี่ยวนาแถวๆหมู่บ้านครับ ประมาณ 5-6 ไร่ครับ ข้าวล้มครับ ดันอย่างเดียวครับ ดันข้าวล้มก่อนครับ จนตอนนี้ครับ ข้าวงามแฮงครับ นา พลส ครับ จวดครับ บรรยากาศ แดดกำลังตากข้าวพอดีครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็ลมแฮงครับ เบิ่งรถเกี่ยวไปนำครับ จวดครับ มื้อนี้เป็นคูโบต้าน้อย 70 ตู้แอร์ครับ นามีน้ำแน่เด้อครับเนี่ย ยอด งามแฮงครับ เบิ่งไปเรื่อยครับ สับยาวๆ สับยาวๆครับ ด่วนด่วนครับ งานเยอะ ช่วงนี้งานเยอะ ช่วงนี้มีแต่งานด่วนครับ เกี่ยวดีเหมือนเดิมนะครับ คูโบต้าน้อย 70 ไร่ละ 550 นะครับ ยอด โอ้ มีฝรั่งด้วย กินฝรั่งเหรอครับ ฝรั่งขี้นก ยาว น่าจะใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าหลายรอบแล้ว ดันนา น้ำไปครับข้าวล้มครับ เจ้าเข้าไป ฝนก็สิตกครับเน้นมอครับมือหนึ่ง แดดเปรี้ยงๆครับ มีทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับโอ้ยอยู่ไกลๆครับข้างทางครับ ทีมงานวรพจน์ครับ มีพี่น้องผมก็มาหาขอเฟื่องครับ นี่ครับ เจ้าครับเจ้าครับ สับเบาสับเบาเลย ตู้แอร์เนี่ยคนขับสบายนะครับ สบายบ่คันค่ายครับ เดินหน้าเดียวแล้วครับ ปล่อยเขาเกี่ยวไปครับเดี๋ยวเขาค่อยมาเมืองอีกกันนึง
เม่นเม่น เม่นไม่ยังมา คือบ่ของไอ้หุ่น
บรรยากาศในน่านอนแล้วนะครับคนถ่ายก็จะนอนหลับแล้ว เดี๋ยวก็เต็มอุ้มแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเทกัน โอ้สับมายาวๆสับมายาวๆดันไปดันไป ดันไปเลยครับดันไป ยาวยาวสับเอาสับเอา เขาเกือบแขนครับเขาเง่าหมดครับ เขาง่ามหมด เดินติดตามติดรถเกี่ยวครับช่วงนี้ครับเป็นฤดูกาลเกี่ยวข้าว โอ้ยเกี่ยวเขาดีครับ ยางลงไปเมืองนึงเนี่ย เขาเฮียเลยครับ
ครับแม่ไปหน้าพ่อกับผม ใส่กันดีมาโหลดไม่ยัง
นี่ครับ
นี่ให้อ้ายมันหิว เอามันเหนียวออกกันเดียวบ่ อยู่ในนี่ก็เอานี่ หากระติกหน่อยเดี๋ยวขึ้นรถเกี่ยวเลย มันมีอยู่กระติกน้อยๆพอดีเอาบ่ เอา
นู่นครับทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับ เกี่ยวเสร็จแล้วครับกำลัง ย้ายงานไปเกี่ยวทางอื่นครับ
บ่ทางครับ
รถใหญ่รถใหญ่ ไปแล้วครับ โอ้โห เขาเต็มรถเลยครับ มาของมึงรถหน่อยเข้าต่อครับ จวด คือเก่า เต็มแล้วครับ นี่คือ เขาเต็มนะครับห้องแล้วครับ เขาเต็มแล้วห้องแล้ว เต็มแล้วครับ คนขับกับคนเดิมครับบิ๊กจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้มาเทียบ รอที่เขาครับ ยิ่งเขาใช้รถ ขนครับ โอ้ มาแล้วครับเทียบ ยอด แต่บ้านนึงก็เจอละอุ่มก็เลยหลายเติบเลยครับ กำลังยิงเข่าอยู่ เหลืออยู่ประมาณ2 อุ่มนะครับในหน้าเนี่ยเขางามดีครับ เอาหาอะไรเนี่ย นี่ครับ คนขับอีกคนหนึ่งครับ รอเปลี่ยนครับมื้อนี้อยู่ขั้นเดียวครับขั้นหนึ่งไปเกี่ยวอยู่เมืองอื่นครับคูโบต้ากันเนี่ยนะครับ ยิงเขาเรียบร้อยครับ คูโบต้าหน่อยครับ นี่ครับเขาเกี่ยว เขาในน้ำเนี่ยยังบ่ค่อยเปียกเลยครับ ยอดสวยงาม คนขับรถรูปหล่อครับ โดยรวมครับภาพโดยรวมตอนยิงเขาครับ ยิงเขาออกจากรถครับ หมื่น ข้าวเหลืองอร่ามครับ เหมือนคนขับครับ ลงมากินน้ำกินในครับ คนขับรูปหล่อครับ ตัวจริงเสียงจริง รูปหล่อครับ
ขับเลยได้ ไปเบิ่งคันพุ่น
เดี๋ยวเปลี่ยนคนขับครับ นี่ปรึกษากันครับ คนขับสองคนครับ รูปหล่อชิบหายเลยครับ
เหมื
อนนั่น นั่น กำลังเทข้าวอยู่ครับ มึงไปเรื่อยๆ ครับ เออ เกี่ยวยากแฮงครับ นานี่ครับ ของหลาย พวกมัน พวกอย่างนะครับ ตอครับ เกี่ยวยาก ต้องเซ่นเจ้าที่ก่อนครับ นี่แหละ นี่แหละครับ อุ้มหนึ่งก็ได้หลายแฮงนะครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ วิถีชาวนาครับ อยู่กับไฮ่กับนา อยู่รถเกี่ยวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอยู่บ่ติดบ้านครับ อยู่นาอย่างเดียวครับ ตากข้าวอยู่ตรงทางครับ ข้าวเกือบเหี่ยครับ น่าจะหมดครับ หมดแล้ว หมดแล้ว เราก็จะไปเกี่ยวต่อครับ คลิปนี้ก็ฝากลาไปเพียงส่ำนี้ครับ ขออนุญาตทำภารกิจก่อน สวัสดีครับ อันนี้